อ่าเอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิสเตอร์ทอโอดินสันครับ กับช่วงรีวิว ตัวใหม่กับเบคก้าที่เพิ่งได้มาครับ เบคก้า อ่ะ ไป มาดูหน้าตาของนางหน่อยว่าสวยแค่ไหน อยู่ไหนอ่ะ อ่ะ ปีนขึ้นมา เออ
Well, that's my exercise for the day.
เหมือนจะ ผอมกว่าใน ใน ในวิดีโอที่ดูนะ <laughs> เหมือนจะผอมนะเบคก้า กินแต่มะเขือก็เงี้ย โอเค อัพก่อนเลย อันดับแรก ไม่รู้จะอัพได้เท่าไหน อัพไปก่อน อ่าฮะ อัพไป ขออัพก่อน เอาให้เต็มเท่านี้แหละ โอเค เต็มที่เวลห้าสิบ อัปเกรดก็เหมือนทั่วไปครับ ใช้ สามสิบ ชิ้นส่วน โอ้ น่าจะเป็นตัวธรรมดาซะมั่ง โอเค อุ้ย ขออภัยครับ ออกมาเลย
Well, that's my exercise for the day.
นะฮะ มาดูกันครับ เบคก้า เป็นนักสำรวจครับ เหลือเป็นทหารรถนั่นแหละครับ
The day.
การทหารครับ ความจุเดินทัพ สิบจุดหกแปด เริ่มต้นนะครับ พลังโจมตีทหารพาหนะ พลังป้องกันความร้ายความร้ายแรง มาดูค่าพลังพิเศษครับ skill พัฒนาของเบคก้าครับ นี่ครับ เป็นการพัฒนาของเบคก้า มีอะไรบ้าง เวลาก่อสร้างทันทีบวก สามสิบหก นาที ความเร็วการก่อสร้างบวก สิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อกำหนดทรัพยากรฝึก ข้อกำหนดทรัพยากรฝึกลดลง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรล่ะ กำหนดทรัพยากรฝึก อ๋อ ทรัพยากร โอเค ทรัพยากรที่ต้องใช้ในการก่อสร้างลดลง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็พูดง่ายๆคือฝึกแล้วมันจะ ลดทรัพยากรลงว่างั้นเถอะ นะ skill ของเบคก้ามีอะไรบ้าง skill ที่หนึ่ง นักสำรวจ ระเบิดสังหาร เบคก้าใช้ปืนกรงเล็บเพื่อพุ่งไปยังจุดที่กำหนดทำ damage สองพันสามร้อยสิบห้าจุดหกศูนย์ ใส่ศัตรูโดยรอบและ stun พวกมันเป็นเวลา หก วินาที การทหาร นำหน่วยรบเข้าปะทะทุก ห้า การโจมตีทำ damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ทหารพาหนะและพลยิงศัตรู damage สองเท่าถ้าทหารราบของศัตรูถูกฆ่าในการต่อสู้ พูดง่ายๆว่า ถ้าไปตีบ้านเขา นะตัวเนี้ย ถ้าไปตีบ้านเขา และเขาล้นโรงพยาบาล บอกเลยครับว่าสุดๆ พอทำ damage เป็นสองเท่า เนี่ยครับ damage สองเท่า ถ้าทหารราบของศัตรูถูกฆ่าในการโจมตี โหดสุดๆอะบอกเลย <laughs> ถ้าบุกบ้านนี่น่ากลัวมาก แต่มันเป็นการพัฒนาน่ะสิ <laughs> โอเค skill ที่สอง กระสุนระเบิด นักสำรวจ เบคก้ามีโอกาสที่จะใช้กระสุนปรับแต่งของเจฟในการโจมตี กระสุนจะระเบิดเมื่อโดนผู้ติดเชื้อสร้าง damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ใส่ศัตรูโดยรอบ การทหารบรรจุกระสุนระเบิด เพิ่ม damage ที่ทำขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เพิ่ม damage ที่ทำขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปบุกบ้านก็แรงอยู่นะ แต่ตีกับดัก เอ่อ เราไม่ค่อยได้ใช้ตัว ไรเดอร์สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่บุกบ้านใช้ได้เลย อ่ะ skill ที่สามครับ มุมมองกว้างไกล มุมมองกว้างไกล นักสำรวจเบคก้าจะทำการโจมตีใส่ผู้ติดเชื้อที่มีพลังชีวิตน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง ใส่พวกมัน อ่า การทหารเพิ่มกำลังใจให้กับหน่วยรบในตอนเริ่มการต่อสู้ ลด damage ที่ได้รับจากทหารราบลง สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า และเพิ่ม damage ทหารพาหนะของคุณขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า พูดง่ายๆคือถ้าไปตี อ่า จะเพิ่มกำลังใจให้ในทีม ถ้าทหารราบโดนตีก็จะลด damage ที่ได้รับลง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่เพิ่มพลังโจมตีทหารพาหนะ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่า สำหรับ สำหรับตัวนี้ แต่ผมไม่ แหมผมชอบตรงนี้มากกว่า นี่เลย การพัฒนา นี่พอดีรออยู่เลยเนี่ย เอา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  เดี๋ยวใช้ซะก่อน นะฮะ ดูกันจะลดไปเยอะแค่ไหน เข้าไปวิจัย เฮ้ย พัฒนาเราเต็มแล้ว เดี๋ยวก่อน เอาโจมตี เพราะว่าเรานี่ไม่ เราไม่โจมตีมานานแล้ว ครับแต่ป้องกัน ไหนอะโจมตีเต็มแล้ว นี่ไงโจมตี อัพเลย เออ มา วิจัย เอ๊ะ ทำไมกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก อ่าฮะ โอ้ย เหลือวันเดียวเอง สร้างไป นั่น ไวขึ้นเยอะ ชอบตรงนี้มากกว่า <laughs> ไวขึ้นเยอะ โอเค เราไปดูกันในด่านสำรวจ ว่าจะเป็นยังไง เบคก้าลุยเดี่ยวเลย เออ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนี่ เปลี่ยน ไหนอะเบคก้า มาลง ตัวหน้าไม่ต้องเอาออก อ่าฮะ นี่ โชว์เดี่ยวไปเลย จะได้รู้กันไป ไป โอ้โอ้ ใช้ยิงแบบนี้เอา อ่าฮะ โอ้โห ระเบิด โอ้โห โอ้โห แรง แรงใช้ได้ มาดูอันติเบก้ากันดีกว่า นี่ครับ อ๋อ เป็นระยะ เดี๋ยวก่อนนะก่อนให้เขาเดินมาก่อน ให้เขาเดินมาก่อน โยนไป โอ้ เท่ มีการกระโดดไปสตันด้วย ทำไมทีดิ นี่ ไงล่ะ โอ้โห แม่สาวสวยเก่ง ไอ้ยะ ทำไมทีที่เท่ดีเว้ย นี่ โอ้ โดดเตะแล้วยิงซ้ำ เข้าท่า นี่ ไงล่ะ สอง damage ใช้ได้เลย โอ้ สำรวจ อย่างนี้ใช้ลงใต้ดิน ผมว่าโอเคเลยนะ สำหรับตัวนี้ ไป ไปเร็วๆเลย อย่างนี้ลงใต้ดินเข้าท่านะ เพราะว่าปกติแล้ว ผมจะใช้แต่แมดดี้ เพราะว่าแมดดี้เป็นตัว damage ที่ดีที่สุดที่ผมมีอยู่ แต่ยังไงก็ยังมั่นใจแมดดี้อยู่ดี เพราะว่าแมดดี้มันมีระเบิดไป ล่อให้ศัตรูเข้ามาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เอา อ่า เนี่ย เอาตัวเนี้ยต่อย แมกนัส damage ก็เลยแรงมาก โอเคครับ สำหรับเบกก้าในค่ำคืนนี้ ใครยังไม่ได้ ก็ต้องรีบสะสมหน่อยครับ ไม่ใช่อะไรครับ ของมันต้องมีครับ มันต้องมี ใครไม่มีมันก็จะเชย มันก็จะไม่ทันคนอื่นนะนะ มันต้องมีทุกตัว <laughs> ค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม